เดี๋ยวขอพบกับนะครับคุณบันผู้ชงเจริญครับจากบริษัท Level Up เชิญขึ้นมาบนเวทีเพื่อให้ความรู้กับเด็กๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับคุณบันก่อนดีกว่าเนอะซึ่งเด็กๆที่อยู่ทางบ้านหรือผู้ปกครองอาจจะอยากทำความรู้จักกันนะครับ
ได้ครับ ก็สวัสดีครับผมชื่อบันนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์เก่งแนะนำนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทำบริษัทชื่อว่า Level Up นะครับ บริษัทของเราเนี่ย mission น่าสนใจมาก mission ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจของไทยอะครับสามารถไปเติบโตที่ประเทศจีนได้นะครับ ซึ่งเราจะมีทั้งลูกค้าต้องบอกว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ท่องเที่ยว หรือธุรกิจของเราบ้านเราเราบอกว่ามีสินค้าอยู่แล้วอยากส่งไปที่ประเทศจีนทำยังไงได้บ้าง หรือกระทั่งบางทีเรามีถึงขั้นธุรกิจบันเทิงครับในฝั่งบันเทิงเองเราทำยังไงให้คอนเทนต์ของบ้านเราเนี่ยกลับไปกลายเป็นที่นิยมในฝั่งของประเทศจีนด้วย ซึ่งต้องบอกข่าวดีนี่ส่วนหนึ่งใหญ่ ๆ เลยว่า คนจีนชอบคอนเทนต์ประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นดาราของเราหรือเขาก็อยากมาเที่ยวเขาก็อยากรู้ว่าเราไปเที่ยวอะไรเรามีอาหารการกินอะไรที่น่ากิน อันนี้ถือว่าเป็น top choice ของคนจีนเลยครับผม
โอเคนะครับโอ้โหเมื่อกี้เปิดมาน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ
อยากรู้เลยอะค่ะ
โอ้ครับแล้วถ้าเด็กๆที่ได้ภาษาจีนด้วยล่ะครับคุณบานจะมีโอกาสในอาชีพอย่างไรในอนาคตได้บ้างอะครับ
ได้ครับผมขอเล่าแบบนี้ดีกว่าครับ ผมผมอยากพูดคำว่าพวกน้องครับโชคดีครับคุณโชคดีมากๆที่เกิดในยุคนี้ในช่วงนี้ในตอนนี้ สมัยผมที่จบมาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นสิ่งหนึ่งที่ช่วยผมได้ชัดเจนคือภาษาครับสมัยนั้นเนี่ยภาษาจีนอาจจะไม่นิยมนะแต่ว่าภาษาอังกฤษการที่ผมได้ภาษาอังกฤษกลายเป็นว่าผมมีโอกาสในอาชีพสูงมาก ผมสามารถสร้างความโดดเด่นได้แล้วเขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับของบริษัทต่างชาติเยอะมากแต่ครับหลังจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นช่วงนี้ครับเขาเรียกว่ามี disrupt โดยโควิดใช่ไหมครับพอโควิดเกิดขึ้นครับทุกคนเริ่มเห็นแล้วฮะประเทศจีนกลายเป็นประเทศที่ฟื้นขึ้นมาได้เร็วกว่าชาวบ้านเขาแล้วมันก็ชัดเจนว่าการเป็นที่ยอมรับเอาง่ายๆครับวันนี้เงินดอลลาร์ค่อยๆหมดความสำคัญเงินหยวนเริ่มโตขึ้นมามากขึ้นพอสมควรหลายๆประเทศเริ่มใช้เงินหยวนเป็นสื่อกลางนั่นแปลว่าอะไรครับ ประเทศจีนธุรกิจเกี่ยวกับจีนอะไรก็ตามที่เป็นจีนครับอันนี้คือขาขึ้นครับคุณกำลังมาในฝั่งนี้ฉะนั้นแปลว่าในแค่อาชีพเนี่ยเราไม่ได้จบแล้วทำเป็นล่ามเราไม่ได้จบแล้วว่าไปเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวคราวนี้คุณสามารถเป็นคนที่ทำธุรกิจเพื่อแลกเปลี่ยนกับประเทศจีนได้ซึ่งองค์มันมีตั้งแต่การไปเป็น online marketing ทำเรื่องของอีคอมเมิร์ซคุณอยากจะเป็นถ้าภาษาจีนเราเรียกอะไรนะฮะวังหงหรือ KOL คุณเชื่อไหมครับว่าคนไทยแค่ปั่นน้ำผลไม้ธรรมดาถ่ายไลฟ์โชว์ในจีนเนี่ย ดังระเบิดเลย ปั่นน้ำครั้งหนึ่งมีคนดูเป็นเกือบล้านนะอาจารย์กลายเป็นหวังหงแบบมีคนมาชวนให้ถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายโฆษณากันเป็นล่ำเป็นสันเลย
อืม
นี่คือภาพหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากและเป็นโชคดีของพวกคุณทุกคนครับ
โอเค โอ้โห เห็นภาพเลยทีเดียวเนอะอาจารย์จูเนอะ
ใช่ค่ะ
ที่คุณบันได้กล่าวให้ฟังเนี่ยนะครับ เอ๊ะผมเคยเห็นเหมือนเหมือนมีคลิปวิดีโอที่เป็นคุณป้าเขาขายน้ำมะพร้าวอยู่อะแล้วบอกเออซื้อเออซื้อไทจูเออซื้อไทจูแล้วตอนนั้นคลิปนี้ดังมากเนอะคนจีนนิยมและชอบด้วยนะครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
โอเค เอ๊ะแล้วถ้าเด็กๆนะครับที่สมมุติถ้าได้ภาษาจีนนะครับเรียนจบจากวิทยาลัยนานาชาติจีนไปแล้วเนี่ยครับสนใจอยากจะทำอาชีพลักษณะแบบนี้นะพวกหวังหงหรือว่าทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะครับจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรอะครับ
เอ่อต้องขอขอปูพื้นดีกว่าครับผมว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ดีของของวิชานี้ของสถาบันนี้นี่อันนึงที่ผมเห็นนะก็คือว่าเรามีการฝึกงานจริง ฉะนั้นในการฝึกงานจริงในระหว่างทางผมต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้กับ จีนจริงๆเนี่ยจีนโตเร็วมาก ภายในแค่หกเดือนทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขาบอกว่าคนที่มาจากปักกิ่งอะครับเขาบอกว่าถ้าเขาออกจากปักกิ่งมาหกเดือนกลับไปอีกรอบเขาจำบ้านตัวเองไม่ได้แล้วนะทุกอย่างโตสุดๆเอาง่ายๆนะครับเราพูดถึงแค่อยากเป็นหวังหงใช่ไหมครับเอ่อถ้าวันนี้คุณเริ่มจับมาทางจีนเนี่ยอยู่ๆคุณรู้จักแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่ชื่อว่า TikTok ไหมครับ
อ๋อเล่นประจำเลย
TikTok เนี่ยดังมากแต่คุณรู้ไหมจริงๆมันดังที่จีนมานานมากแล้ว
อืม
วันนี้โลกมันเปลี่ยนนะครับการ
อืม
consume การเสพคอนเทนต์มันเกิดมาจากทางฝั่งจีนสร้างวิธีการเสพใหม่ๆเข้ามาฉะนั้นเมื่อเราเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นว่ามันมีแพลตฟอร์มอะไรใช้อะไรการที่คุณจะเติบโตง่ายแล้วสิ่งหนึ่งที่มันน่ารักครับส่วนหนึ่งที่คนจีนชอบคนไทยเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนแบบพูดชัดเป๊ะพูดรู้เรื่องขอแค่พูดได้แค่นี้
อืม
เขาก็ประทับใจแล้วก็ปลื้มเรามากพอสมควรแล้วอ่านี่คือจุดง่ายๆเลยแล้วหลังจากนั้นรู้จักเครื่องมือครับเนี่ยมีความขยันต้องบอกอย่างนี้นะในสายการทำคอนเทนต์อยากเป็นวังหงคุณต้องมีความขยันเข้าใจตัวผู้บริโภคส่วนหนึ่งพอเจอเครื่องมือครับมีความขยันเข้าใจมีเครื่องมือคุณก็สามารถไปเป็นหวังหงได้นี่ผมคิดว่าเดี๋ยววันนี้พูดเสร็จปุ๊บทุกคนสมัครแล้วก็บอกเลยครับอาจารย์เก่งอาจารย์จูหนูอยากเป็นหวังหงค่ะ
โอเคนะครับอยากจะเป็นเน็ตไอดอลขึ้นมาทีเดียวเลยนะ
อ่า
ใช่
ยิ่งได้ภาษาจีนยิ่งโดดเด่นกว่าหวังหงทั่วๆไปหรือเน็ตไอดอลทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับและยิ่งตลาดจีนโตขนาดนี้ด้วยนะครับเชื่อแน่ๆว่าถ้าน้องๆมาสายนี้นะครับหรือเด็กๆที่สนใจสายนี้นะครับน่าจะไปได้ไกลเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม อ่างั้นผม
โอเคสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณบานลองฝากอะไรให้กับเด็กๆที่อยู่ทางบ้านหรือท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนิดหนึ่งนะครับ
น้องหน่อย
ก็สิ่งที่อยากฝากนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสายบันเทิงไปแล้วเนอะอีกอันนึงที่อยากฝากเพิ่มว่าในเชิงของโอกาสนะครับ อีคอมเมิร์ซ ครับสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่เหมือนกับคนอื่นคือวันนี้เราได้เรียน อีคอมเมิร์ซ ในเวอร์ชั่นที่เข้าตลาดจริงๆครับเราไม่ได้เรียนในฐานะที่เป็น อีคอมเมิร์ซ แบบ พูดกันเป็นพูดบนหิ้งพูดเป็นหลักวิชาการขายอีคอมเมิร์ซแบบนี้เรามีช่องเขาเรียกว่าคุณสามารถฝึกขายจริงๆได้กระทั่งสมมุติว่าผู้ปกครองครับส่งลูกมาเรียนไม่ต้องกลัวคุณได้เขาเรียกว่าคุ้ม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 ทุนแน่นอนฮะส่งมาสินค้าที่บ้านครับสามารถให้ลูกหลานของเราฝึกครับในการโปรโมทเอาไปขายส่งไปประเทศจีนจริงๆได้เลยนะนั่นคือโอกาสที่ผมมองเห็นนะกลายเป็นว่าโอกาสไม่ได้อยู่ที่น้องๆแล้วครับกลายเป็นทั้งน้องๆทั้งผู้ปกครองทั้งครอบครัวของคุณด้วยซ้ำนะครับผม
อืม ค่ะ
โอเคนะครับโอ้โหท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านโอ้โหเข้าใจกระจ่างเป๊ะเลยเด็กๆแบบโหมองเห็นเส้นทางในอาชีพเลยใช่ไหมครับอาจารย์จู
ครับ
เห็นโอกาสเลยค่ะเรียกว่าเห็นโอกาส
นะครับ เห็นโอกาส ได้โอเคงั้นวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณบรรผู้ชงเจริญนะครับจากบริษัท
ใช่
Level Up ที่โอกาสอุตส่าห์ให้เกียรติสละเวลามาเพื่อที่จะเจอน้องๆและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะครับรวมถึงให้เกียรติวิทยาลัยนานาชาติจีนในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับคุณ
ยินดีครับ
ค่ะ
บรร
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
่ะ